โอเค你好你好啊，今天第一天， <coughs> 我都是来这边都是运动。人家讲我很肥一点ก็คืออ้วนขึ้นมานิดนึงแต่เขาบอกว่าทำไมหนูหน้าเด็กคะดีใจ อืม แต่ก็อยากให้ดูว่าทุกคนยังมาออกกำลังกายอยู่เห็นไหมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เห็นคนนะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นี่ไงคะ เห็นปะเห็นปะคือทุกคนห่างกันนะ แล้วก็ มีความสุขมาก บอกตรงๆหนึ่งชั่วโมง ดูสภาพนะคะ นี่หนึ่งชั่วโมงจริง มีหน้ากากนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ หนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ และพรุ่งนี้จะทำอีก